リカ。いつも守ってくれてありがとう。僕を好きになってくれてありがとう。最後に、もう一度力を貸して。
หลังจากสร้างความมันและกระแสอันยอดเยี่ยมในจูจูสึไคเซ็นมหาเวทผนึกมารจนกลายเป็นผลงานแนวโชเน็นหน้าใหม่ที่น่าจับตามองสุดๆและสร้างฐานแฟนคลับที่หนาแน่นอยู่แล้วให้หนาแน่นขึ้นไปอีกและถึงแม้ในภาคแรกเนื้อเรื่องอาจจะไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างไปจากแนวโชเน็นเรื่องอื่นแต่ด้วยงานแอนิเมชันที่ลื่นไหลแอคชั่นที่มันราวกับหนังฮอลลีวูดบวกเข้ากับไคไคคีตัน OP สุดมันจากอีฟนี่คงทำให้ไม่มีใครไม่รู้จักชื่อของจูจูสึไคเซ็นมหาเวทผนึกมารแล้ว และด้วยความสำเร็จในภาคแรกการจะมีภาค 2 หรือ 3 ก็ไม่ใช่แค่ฝัน และถึงแม้คำตอบที่ทีมงานเลือกจะไม่ใช่ภาคต่อ แต่ก็เป็นคำตอบที่น่าดีใจอยู่ไม่น้อยเลยสำหรับแฟนๆจูจูสึไคเซ็นแล้ว เพราะนี่คือไอเดียแรกเริ่มของจูจูสึไคเซ็นเลยก็ว่าได้กับ Jujutsu Kaisen Zero หรือในชื่อดั้งเดิมอย่างจูจูสึไคเซ็นเซโร่โตเกียวโทริสึจูจูสึโคโตเซ็งมงกักโคที่ในคราวนี้เนี่ยจะยกระดับให้เหนือไปกว่าซีรีส์อีกขั้นผ่านจอเงินในวันที่ 23 มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์ โดย Jujutsu Kaisen Zero ก็เป็นผลงานมังงะสั้นของอาจารย์เกเงะคุตมิที่เริ่มเขียนในปี 2017 ในนิตยสารจัมกิกาของทางชูเอชาซึ่งด้วยความยอดเยี่ยมของตัวซีรีส์นั้นทำให้เราแฟนๆนั้นมีการเรียกร้องให้ซีรีส์นี้ได้เขียนเป็นซีรีส์ยาวจนมันกลายเป็นจูจูสึไคเซ็นในปัจจุบันและเปลี่ยน Jujutsu Kaisen Zero เป็นภาคก่อนที่จะเข้าเนื้อเรื่องหลัก ซึ่งเรื่องในภาคนี้ก็จะกล่าวถึงโอคุสึยูตะและโอริมุโตะริกะเพื่อนสมัยเด็กที่สัญญาว่าถ้าโตขึ้นจะแต่งงานกันนะ
約束だよ。大人になったらリカとユータは結婚するの。いいよ。
แต่คำสัญญากลับกลายเป็นคำสาปเมื่อริกะประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิต แต่แทนที่เธอจะจากเขาไป
大人になったら結婚する。
เธอกลับมาหายูตะอีกครั้งในรูปแบบของคำสาป ซึ่งนั่นก็ทำให้ยูตะถูกจัดอยู่ในระดับพิเศษที่ต้องกำจัดทิ้งแต่ก็ได้รับความช่วยเหลือจากบ้าของเรื่องอย่างโกโจที่คัดค้านและชวนยูตะให้เข้ามาเรียนโรงเรียนไสยเวทเพื่อฝึกฝนให้เขากลายเป็นผู้ใช้คุณไสยและแก้คำสาปให้กับตัวเอง
来る12月24日、日没と同時に我々は百鬼夜行を行う。地獄絵図を描きたくなければ死力を尽くして止めに来い。
思う存分。呪い合おうじゃないか。
ซึ่งตัวร้ายในภาคนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นคนที่เราคุ้นเคยอย่างเกตโทซุงรุศิษย์เก่าผู้มีความคิดไม่เห็นด้วยกับการปกป้องคนธรรมดา เพราะสาเหตุหลักของคำสาปคือความคิดด้านลบของคนทั่วไป นั่นจึงทำให้เขาคิดแผนที่จะฆ่ามนุษย์ธรรมดาให้หมด ให้เหลือเพียงแค่ผู้ใช้คุณไสยเท่านั้น และหนึ่งในกุญแจสำคัญก็คือคำสาประดับพิเศษอย่างลิกะ ซึ่งในเรื่องในภาคนี้จะเป็นยังไง ก็ไปดูกันได้ในวันที่ 23 มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์ ซึ่งในส่วนของภาคนี้เองเนี่ยก็ยังได้คุณพาร์คซุงฮูมากำกับเช่นเดิม ผู้กำกับมากความสามารถที่ทำหน้าที่ทั้งกำกับ storyboard และ key animation เรียกได้ว่าไม่แบ่งงานใครเลยจริงๆ โดยเขาคนนี้เนี่ยก็ยังเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังงานแอคชั่นต่างๆใน Jujutsu Kaisen ภาคแรกอีกด้วย แถมยังมาพร้อมกับทีมงานชุดเดิมจากซีรีส์หลัก ไม่ว่าจะเป็นคุณเซโกะฮิโรชิมือเขียนบท หรือจะเป็น sound director อย่างคุณฟูจิตะอากิโกะและทีมงานอีกหลายชีวิต ที่ในคราวนี้เนี่ยพวกเขาจะอัปเกรดงานให้เหนือไปกว่าอีกขั้นทั้งแสงสีและเงา ที่ถูกจัดเต็มแบบขั้นสุด และลายเส้นที่คมกริบเรียกได้ว่าหายห่วงทั้งบททั้งภาพและดนตรี ในส่วนของเพลงประกอบภาคนี้เนี่ยจะได้วง J-Rock มากคุณภาพอย่างคิงคุนุที่เคยมีผลงานเพลงอย่างบอยจากโอซามะแรงกิ้งมาร้องเพลงให้ในชื่ออิจิสุ โดย Jujutsu Kaisen zero นั้นก็บอกได้คำเดียวเลยว่าไม่ควรพลาดสุดๆ รับประกันความมันโดยการกวาดรายได้แบบถล่มทลาย และขึ้นเป็นหนึ่งในอนิเมะ movie ที่สร้างรายได้สูงที่สุดในประเทศญี่ปุ่นในปี 2021 ที่ผ่านมา ด้วยรายได้ที่ได้ไปมากกว่า 10,000 ล้านเยนหรือประมาณ 3,000 กว่าล้านบาท และนี่ก็คงเป็นเครื่องการันตีได้เป็นอย่างดีว่างานนี้พลาดไม่ได้แล้ว โดย Jujutsu Kaisen zero ในบ้านเรานั้นก็จะนำเข้าโดย Japan Anime Movie ซึ่งกำหนดการฉายเนี่ยจะฉายรอบปกติในวันที่ 23 มิถุนายน ในส่วนของรอบพิเศษนั้นก็จะเริ่มฉายในวันที่ 15 ถึง 19 มิถุนายน และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีของที่ระลึกอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปสการ์ดหรือ standee อะคริลิก ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดได้ในเพจ Japan Anime Movie Thailand ได้เลยนะครับและก่อนจะจากคลิปนี้กันไป ผมขอถามเพื่อนๆหน่อยว่า อะไรทำให้คุณชอบในมหาเวทผนึกมารอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านกันบ้างนะครับ